เออผมหลงครับ เฮ้ย
นาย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเวทใหม่ไปแดกนี่เนี่ยเวททิ่มแทงนี่รู้จักเปล่าเจ้าชายเลือดอสูรน่ะรู้จักป่ะฮะ ฮะแต่นี่เจ้าชายเป็นศูนย์ศูนย์น่ะรู้จักเปล่าเจ้าชายเป็นคนอีสาน
นายนายยิงมันดิยิงเราทำไมยิงมัน
ขอโทษครับ ขอโทษครับอาจารย์ เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเร็วเริ่มเร็ว
ก็ว่าอยู่มัน โอเคโอเคโอเค
ขอโทษนะขอโทษเกือบเข้าด้านมืดแล้วขอโทษครับ
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน quest อยู่ตรงนู้น quest อยู่ตรงนู้นเปิดกล่องเร็วกล่องเร็ว
ไปครับ
นู่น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 
ไปเลยครับไปเลยครับ เริ่มเก่งอ่าเริ่มเป็นนะ อีกหน่อยก็จะหักต้องหักล้างกับอาจารย์ละเดี๋ยวมันไม่เข้าสูตร อ่านะเราต้องจัดการอาจารย์เพื่อให้เราเก่งขึ้นไงอีกหน่อย เขาเรียก
ได้ยินนะเว้ย
เอาได้ยินเหรอ อะไรอะคิดในใจอะ
คิดดัง
คิดดัง คิด คิดดัง อาจารย์บอกอาจารย์ได้ยินเหรอ อีกก็มัน เอ็กซ์เพรสตันเออ ข้าวต้มฮามัดต้มโอ้ย อีกก็มันต้ม ชิบหายแล้วหลง ชิบหายหลงกับพวก แย่แล้วดิ
อ้าว
อ้าวขอโทษครับหลงครับ
อาจารย์อาจารย์บอกสิทธิ์หาย
หลง
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
เผลอกด skill teleport
เมื่อกี้ตามคนอื่นเหมือนกันไม่รู้ตามใคร
ไปมั่วเลยครับไปมั่วเลย ไปเลยครับไปเลยครับ
ขายของเปล่า
ขายของครับ โอ้รวยอันนี้รวยจัดเลย ไปสาย สายเอ้าทำไมขายไม่ได้อะ อุ้ยแพงอ่ะอันนี้แพงจัดเลยอ่ะ เอ้าอาจารย์กูหายเอ้า เอ้าฮัลโหล ฮัลโหล ไหนวะน่ะ ฮัลโหล เอ้า เอ่อผมหลงครับ เฮ้ย อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอ๋อ
เหลืองๆเห็นปะ
skill skill นี้มันมันเอ้า ว้า มาดิสุดหล่ออีกดิมัส คาตามัส ไอ้เนี่ย นี่ไงโดนคาถาโดนคาถาโดนคาถาไปเด็ เฮ้ยทีเผลอเหรอ <laughs>
ไม่ดูไม่รู้เรื่องอ่ะตอนเนี้ย
คนจริง คนเอ้ยคนจริงก็ไม่ทีเผลอหรอกเว้ย <laughs>
เอ้ยทำไมคนนี้ตัวสูงยังอ่ะ
เอ้าทำไมไม้เขาเป็นสีเขียวอะ ทำไมไม้เราสีขาวอะอาจารย์
ไม่รู้ซื้อไม้ไงไปซื้อมา
<laughs> อาจารย์หลัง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  อีสมัน ฮะ ฮะผู้เสพเหรอผู้เสพความตุยเหรอ ฮะมึงเป็นผู้เสพความตุยเหรอมึงอยากเป็นหัวโล้นเหรอ มึงอยากเป็นหัวโล้นเหรอ ฮะอยากโล้นเหรอมานี่ดิ อยู่ดีๆไม่ชอบอยากเป็นหัวโล้นเหรอ อีกนี่มัน ปลดอาวุธมัน จบแล้ว
เอ้าไม่มีอีกคนปะเนี่ย
โอ้ยนัวจัด <laughs> นัวได้ไงวะ อาจารย์ครับผมว่าเอา
เอ้าอุ้ย
ไม้กระยิบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยชิบหายละเฮ้ย safe zone safe zone safe zone <laughs> เราเกือบตายแล้วครับ ไม่ว่าจะถามเรื่องอาวุธอ่ะ
เราฮิวได้ดูนาย
เอ้ยอ๋อมันมีอ๋อใช่ใช่ใช่เขาอาจารย์น่าจะเล่นหมวดฮิวหรือเปล่า
โอ้ยนายข้างหลัง
อุ้ย อุ้ย มาเนี่ย เฮ้ยผมจับไอ้ตัวนี้ได้ผมต้องทำไงอาจารย์เอาไปแล้ว
Yo, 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 you can you can be a queen.
เยอะ
T P uh T P Royal Capital right right now.
เดี๋ยวนี้
Royal Keep, yeah, yeah. T P T P Royal Keep.
อ่า
Go, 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 go.
เอาเอาไปไหนแล้ว เอาเมื่อกี้เหมือนจับไอ้ตัวนั้นได้หายไปแล้วอ่ะลากเข้า safe zone ไม่ได้อ่ะ เวทไฟโคตรแรงอาจารย์ โดนกูดิ อีกนี่ซึม ไหนวะ โดน อุ้ย เชี่ยโคตรแรง อ่า wait a second เฮ้ยเอ้าเอ้า Where is it? Where is it? เอ้า Are you okay? <laughs> มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเนี่ย
แล้วเหรอ
มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น
จบแล้วเหรอ
ครับ
งง
งงมากเลยเรื่องตอนนี้เกมมันไวมากเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยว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  ยิงเวท เข้ามาอาจารย์ เข้ามา เฮ้ยล่องหนเจ๋งเกิน เฮ้ย ก็มาเด็ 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 กูไม่ได้เบียวกูแค่เป็นหนึ่งเดียวกับโลกพ่อมด ก็มาดิช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่เป็นไรวะนู่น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  เฮ้ย ว้า no <laughs> no เออสวัสดีครับ Let's go. You think you're tough เหรอ You think you're tough? You think you're tough เหรอ You think you're tough เหรอฮะ Destroy ไปไหนวะ อุ้ยโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นวะนะเฮ้ย ต้องเล่น โอ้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  no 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 เฮ้ย no <laughs> I pressed the wrong button. <laughs> I pressed the wrong button.
Yo! Hey, we
Oh no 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 ah แอบเอา Oh, someone robbed the bank. Let's go, let's go, let's go. มีคนปล้นธนาคารครับ ต้องวาง spell ดีๆไว้วาง spell ดีๆไว้แม่งจะบั๊ก ไปไหนวะ นี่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  I will take it. I will take it. No! <laughs> อะไรอ่ะ เก็บก็เก็บไม่ได้อ่ะแอ งเอ้ย
Yo, what are you doing? I can, I can, I can T P.
<laughs>
I can, I can T P everyone right now.
I try to help that guy to rob the bank. <laughs>
Yo, yo, follow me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  here, follow me here.
Okay.
Come, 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 come.
Oh, that's great.
Let's go.
That's good เลย ให้โอกาสเก็บหน่อยดิ Nice.
Oh shit!
Nice. <laughs> That's what you got. No! <laughs>